สวัสดีค่ะ จะมาสอนวิธีทำดัชนีสำหรับ Search Engine นะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่า Search Engine คืออะไรนะคะ Search Engine คือเครื่องมือการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ที่ทุกคนสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ โดยกรอกข้อมูลที่ต้องการค้นหาหรือ keyword เข้าไปที่ช่อง Search Box แล้วกด Enter แค่นี้ข้อมูลที่เราค้นหาก็จะถูกแสดงออกมาอย่างมากมาย เพื่อให้เราเลือกข้อมูลที่เราโดนใจที่สุดเอามาใช้งาน โดยลักษณะการแสดงผลของ Search Engine นั้น จะทำการแสดงผลแบบเรียงอันดับ Search Result ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา Search Engine นะคะมีทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ Crawler Based Search Engine คือเครื่องมือการค้นหาบนอินเทอร์เน็ต แบบอาศัยการบันทึกข้อมูล และจัดเก็บข้อมูลเป็นหลัก ประเภทที่ 2 คือ Web Directory หรือ Blog Directory คือสารบัญเว็บไซต์ที่ให้สามารถค้นหาข้อมูลข่าวสาร ด้วยหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกันในปริมาณมาก ๆ คล้าย ๆ กับสมุดหน้าเหลือง ซึ่งจะมีการสร้างดัชนี มีการระบุหมวดหมู่อย่างชัดเจน ซึ่งจะช่วยให้การค้นหาข้อมูลต่างๆ ตามหมวดหมู่นั้น ได้รับการเปรียบเทียบอ้างอิง เพื่อหาข้อเท็จจริงได้ในขณะที่เราค้นหาข้อมูล เพราะว่ามีเว็บไซต์มากมายนะคะ หรือบล็อกมากมาย ที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันในหมวดหมู่เดียวกัน ให้เราเลือกที่จะหาข้อมูลได้อย่างตรงประเด็นที่สุด และประเภทที่ 3 คือ Meta Search Engine คือ Search Engine ที่ใช้หลักการในการค้นหาโดยอาศัย Meta Tag ในภาษา HTML ซึ่งมีการประกาศชุดคำสั่งต่างๆ เป็นรูปแบบของ Tag Editor หรือแก้ไขข้อความด้วยภาษา HTML นั่นเองนะคะ ต่อไปวิธีการทำงาน Search Engine 1. การแนะนำผ่าน Search Engine ของต่างประเทศ เครื่องมือที่ได้รับความนิยมที่สุดเพื่อการประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทเว็บไซต์ เปรียบเสมือนคนที่มีความกว้างขวางและคอยแนะนำให้นักท่องอินเทอร์เน็ตรู้จักเว็บไซต์ต่างๆ โดยแนะนำผ่าน Search Engine ของต่างประเทศ ซึ่งประกอบด้วย Search Engine ที่ได้รับความนิยมสูงทั้งหลาย เช่น Yahoo Google Go นะคะ 2. การแนะนำผ่าน Search Engine และเว็บไซต์ Directory ของไทย เว็บไซต์ของคนไทยจำนวนมากที่มีเนื้อหาเป็นภาษาไทยและสร้างขึ้นโดยมีเป้าหมาย คือกลุ่มคนไทย ดังนั้นการแนะนำเว็บไซต์ของท่านผ่าน Search Engine สัญชาติไทยจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และรวมไปถึงเว็บไซต์ของไทยรายอื่น ๆ ที่มีลักษณะเป็น Directory เพื่อการจัดหมวดหมู่เว็บไซต์อื่นด้วยอาทิสนุก หรรษาและเอ็มไทยนะคะ แล้วก็มีเว็บอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการค้นข้อมูลโดยใช้ Search Engine นะคะ 1. ค้นหาเว็บที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็ว 2. สามารถค้นแบบเจาะลึกได้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ข่าว MP3 และอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ 3. สามารถค้นหาจากเว็บไซต์เฉพาะทางที่มีการจัดทำไว้ เช่น เว็บ dir.sanook.com นะคะ เว็บไซต์เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารและซอฟต์แวร์เป็นต้นนะคะ 4. มีความหลากหลายในการค้นหาข้อมูลนะคะ 5. รองรับการค้นหาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำงานของ Search Engine นะคะ ผ่านเว็บไซต์ Directory ของไทยนะคะ โดยการเริ่มจากการค้นหาคำสำคัญหรือหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ไปที่ URL นะคะ แล้วก็พิมพ์ dir.sanook.com กด Enter นะคะ ก็จะขึ้น search สารบัญเว็บไทยนะคะ ระบุหมวดหมู่ หรือสินค้าที่เราต้องการลงไปนะคะ เราจะหาอะไร เช่น เราจะหาสินค้าหมวกนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไป หมวกนะคะ กดก็เจอ ระบุเว็บก็จะแสดงสินค้าจากเว็บไซต์ต่างๆ และจากสาขาต่างๆ รวมเอาไว้ในนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ